อ่านพร้อมกันมาตราหนึ่ง
เดียวจะแบ่งแยกไม่ได้
อ่ามาตราสอง
มาสองประเทศไทยมีการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
อ่าย้อนไปรอบหนึ่งมาตราหก ของรัฐธรรมนูญรอบสุดท้ายแล้วเอาเชิญ มาตราหกรัฐธรรมนูญว่าไง
องค์พระมหากษัตริย์ทรงดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะละเมิดมิได้ ผู้ใดจะกล่าวหาหรือฟ้องร้องพระมหากษัตริย์ในทางใดๆมิได้
อ่า ประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งสองบัญญัติไว้ว่า
ผู้ใดหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์พระราชินี รัชทายาทหรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่สามปีถึงสิบห้าปี
ต่อไปรัฐธรรมนูญมาตราสามสิบสอง
มาตราสามสิบสอง
บุคคลย่อมมีสิทธิในความเป็นอยู่ส่วนตัว เกียรติยศชื่อเสียงและครอบครัว การกระทำอันเป็นการละเมิด หรือกระทบต่อสิทธิของบุคคลตามวรรคหนึ่ง หรือการนำข้อมูลส่วนบุคคลไปใช้ประโยชน์ไม่ว่าในทางใดๆจะกระทำมิได้ เว้นแต่โดยอาศัยอำนาจตามบทบัญญัติแห่งกฎหมายที่ตราขึ้นเพียงเท่าที่จำเป็นเพื่อประโยชน์สาธารณะ
เรามาดู ความผิดฐานหมิ่นประมาทประมวลกฎหมายอาญามาตราสามสองหก
มาตรามาตราสามสองหก ใส่ความผู้อื่นต่อบุคคลที่สาม โดยประการที่น่า จะทำให้ผู้อื่นนั้นเสียชื่อเสียง ถูกดูหมิ่นหรือถูกเกลียดชัง ผู้นั้นกระทำความผิดฐานหมิ่นประมาท ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปี หรือปรับไม่เกินสองหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ประมวลกฎหมายอาญาครับ
ต่อไป สุดท้ายของวันนี้มาตราสุดท้ายคือมาตราสี่สิบสาม
ครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่ ผมได้มีโอกาสได้เข้ามา ในรัฐสภาก็ด้วยการที่ เชิญจาก ท่านอาจารย์วิชิตนะครับแนะนำแล้วก็ให้เข้ามาสู่ในส่วนขององค์กรก็ถือว่าในการที่เข้ามาก็ได้ประโยชน์มากโดยเฉพาะในเรื่องของการที่ได้เรียนรู้ในเรื่องของกฎหมาย ตามพรบพระราชบัญญัติแล้วก็ในสิ่งที่จะเดินหน้าต่อไปเพื่อที่ทำให้เกิดประโยชน์ต่อ ประชาชนและก็ในสิ่งที่กำลังจะเดินไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นวันนี้ก็ถือว่า ทุกคนที่เข้ามานี้ได้ได้มารับ ในสิ่งที่มีประโยชน์นะครับเป็นภูมิปัญญาที่จะ ดำเนินต่อไปโดยเฉพาะเรื่องกฎหมายหลายๆคนไม่รู้หลายๆคนไม่เข้าใจวันนี้ได้เดินทางมาที่นี่แล้วก็ได้อาจารย์วิชิตท่านแนะนำแนวทางก็ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะก้าวไปข้างหน้าได้ทำให้ในสิ่งที่ผมได้รับเนี่ยไปเผยแผ่แล้วก็ทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้มากขึ้นนะครับต้องขอบคุณอาจารย์วิชิตและก็ทีมงานทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับ
ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณ ทางรัฐสภา ต้องขอขอบคุณสถาบันพระปกเกล้า และสิ่งอื่นใดขอบคุณผู้เข้ารับการอบรม หลักสูตรระยะสั้นเรียนรู้รัฐธรรมนูญไทย ซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับนอกจากนั้นวันนี้ทางสภาก็มีอาหารให้พวกเราได้ทานด้วยเชิญสับตอนนี้ไปทานข้าวด้วยกัน ส่วนกิจกรรมกิจการต่างๆของสถาบันพระปกและรัฐสภานั้นท่านจะจัดอย่างต่อเนื่องเป็นประจำเป็นช่วงๆไปขอให้ทุกท่านได้ใส่ใจตนเอง คิว อาร์ Code เพื่อเข้ามาศึกษาเรียนรู้นะครับในเรื่องต่างๆในสภาแห่งนี้วันนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ